จากข้อมูลนะคะ พบว่าเด็กอายุน้อยกว่า 20 ปีนะคะ เป็นกลุ่มเสี่ยงที่มีความเครียดสูง เสี่ยงซึมเศร้าและเสี่ยงฆ่าตัวตายมากที่สุดค่ะ ทำไมคะ เด็กวัยนี้ควรจะเป็นวัยที่เครียดน้อยที่สุดเลยนะ เพราะว่ายังไม่ต้องผ่อนบ้าน ไม่ต้องผ่อนรถ ไม่ต้องปวดหัวกับเจ้านายนะคะ หน้าที่หลักๆของเขาคือการใช้ชีวิตค่ะ การเรียนหนังสือ การหาเพื่อนดีๆนะคะ แต่ทำไมเด็กถึงเครียดคะ ปกติแล้วเด็กที่เครียดเนี่ยมันมักจะไม่ได้มีสาเหตุมาจากอย่างหนึ่งอย่างใดนะคะ เราพบว่ามันมักจะมาจากโลกใบใหญ่ๆ3ใบที่โคจรรอบตัวเขา โลกใบที่1ค่ะ บ้านค่ะ ลองคิดภาพดูนะคะว่าเด็กเช้าตื่นขึ้นมาค่ะ ไม่ได้คิดเลยว่าตื่นมาจะไปไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ตื่นมาต้องลุ้นค่ะว่าวันนี้จะโดนด่าเรื่องอะไรอีกไหมนะคะ เราบอกว่าเด็กม.ปลายเท่ากับวัยเรียน แต่จริงๆแล้วเด็กม.ปลายในชีวิตจริงเนี่ยมันคือวัยแบกค่ะ แบกทุกอย่าง ต้องอ่านหนังสือหนักแทบตาย ต้องเรียนพิเศษ ต้องทำกิจกรรมเพื่อจะได้มีพอร์ตสวยๆ ต้องช่วยงานที่บ้าน บางคนต้องทำงานพิเศษอีกต่างหาก ยังไม่นับรวมถึงการต้องสอบแข่งขันบ้าพลังที่ทำให้เด็กวัย 17-18 นะคะ ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าอยากเรียนอะไร โตไปอยากทำอะไร และพอเด็กตอบไม่ได้นะคะ ประโยคคลาสสิกก็จะดังขึ้นทันที คิดสิ โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่าโตไปอยากทำอะไร เอาจริงๆนะ ผู้ใหญ่บางคนณวันนี้นะคะ อายุ 40-50 ปีแล้วยังหลงทาง ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอยากทำอะไรแน่ๆนะคะ บางบ้านค่ะ ตื่นเช้ามาไม่ได้เจอคำว่า Good morning นะคะ แต่ตื่นมาค่ะ เจอเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือไม่ก็ประโยคประจำบ้านที่คุ้นหูมากๆว่า แม่เนี่ยเหนื่อยเพราะใคร แม่เนี่ยต้องทำงานหนักเพราะใคร ฟังบ่อยๆเข้าค่ะ เด็กบางคนเลยไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นลูกนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระที่เดินได้นะคะ โลกใบที่2ค่ะ โรงเรียนค่ะ โรงเรียนควรจะเป็นสถานที่ที่เด็กได้ลองผิดลองถูกนะคะ ควรจะเป็นที่ที่ทำให้เขารู้ว่าตัวเองชอบอะไรอยากทำอะไร แต่ในความเป็นจริงค่ะ หลายๆครั้งค่ะ โรงเรียนกลับกลายเป็นสนามสอบ 24 ชั่วโมง เป็นสนามรบนะคะ ประมาณว่าถ้าเองไม่ตายก็คือฆ่าไม่รอดนะคะ และแทนที่แต่ละวันค่ะ เราจะถามเด็กว่าเป็นไงลูกวันนี้เหนื่อยไหม เรียนสนุกไหมลูก มีอะไรเล่าให้แม่ฟังบ้างสินะ แต่กลับถามลูกค่ะ เอ๊ะ ทำไมคะแนนตก นะ เอ๊ะ ทำไมไม่ได้อยู่ห้องคิงนะ กลับมาแล้วก็เร็วๆไปรีบๆไปอ่านหนังสือไปทำการบ้านแป๊ะนะ บางคนค่ะ ไปโรงเรียนเจอเพื่อนบูลลี่ ล้อเรื่องหน้าตา ล้อเรื่องผิวล้อเรื่องบ้านจนด่าว่าอีอ้วนนะคะโดนครูเหน็บค่ะว่าโดนเหน็บต่อหน้าเพื่อนเลยว่าอย่างเธออย่างเงี้ยอนาคตจะไปทำอะไรได้นะคะแล้วพอกลับมาบ้านค่ะมาเล่าให้แม่ฟังว่าวันนี้ครูอย่างนี้เพื่อนอย่างนี้ แม่ตอบกลับไปว่าแล้วทำไมไม่สู้กลับทำไมไม่เข้มแข็งปล่อยเขาแกล้งได้ยังไง สุดท้ายค่ะเด็กก็เลยไม่กล้าพูดอะไรกับใครสักที่เพราะที่บ้านก็ไม่ใช่ safe zone ที่โรงเรียนก็ไม่ใช่ safe zone และเขาจะเหลือที่ไหนให้เป็นที่พักใจคะ ยังไม่หมดนะคะโลกใบที่3ค่ะ มือถือโซเชียล หนีออกจากบ้านก็ไม่ได้ใช่ไหมหนีออกจากโรงเรียนก็ไม่ได้ใช่ไหมหนีเข้าโทรศัพท์แทนแล้วกัน นะคะแต่พอเปิดโทรศัพท์เปิดโซเชียลขึ้นมาค่ะด้านไปเห็นคนที่อายุเท่าๆกันค่ะนั่งรถหรูกินอาหารในร้านอาหารสวยๆได้เที่ยวต่างประเทศมีแฟนหล่อแฟนสวยมีงานดีชีวิตดูดีดีมีแต่ความสำเร็จส่วนตัวเองคะนั่งกินมาม่าค่ะอยู่ในห้องฟังเสียงพ่อแม่ทะเลาะกันค่ะ คิดเลขในหัวค่ะว่าเดือนนี้จะจ่ายค่าเทอมทันไหม สุดท้ายก็สรุปให้ตัวเองเสร็จสรรพ กูแพ้ตั้งแต่อายุยังไม่20นะคะหลายคนค่ะเลยใช้โซเชียลมีเดียเป็นที่ระบายค่ะบางครั้งโพสต์ขำๆแบบประชดชีวิตนะคะว่า อยากหายไปจากโลกนี้จัง ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ตื่นมาก็คงจะดีนะคะ แต่ค่ะพอผู้ใหญ่ไปเห็นโพสต์ แทนที่จะถามว่าเป็นอะไรลูกกลับบอกว่าอย่าดราม่า อย่าเรียกร้องความสนใจไปอ่านหนังสือ นะคะแล้วคำพวกนี้ล่ะค่ะที่ออกมาจากปากผู้ใหญ่อย่างเรามันก็ยิ่งทำให้ชีวิตเขาที่เขารู้สึกย่ำแย่อยู่แล้วมันก็จะกลายเป็นทั้งแย่ทั้งเศร้าหนักกว่าเดิม สังคมเรานะคะชอบพูดว่าเดี๋ยวนี้เด็กใจอ่อนเด็กใจบางเด็กอ่อนแอเรื่องแค่นี้ก็รับไม่ได้ดราม่าเหลือเกิน แต่คิดอีกทีนะคะเด็กรุ่นนี้ค่ะเกิดมาในโลกที่มีแต่ข่าวสงครามข่าวเศรษฐกิจเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะคะงานหายากค่าใช้จ่ายแพงขึ้นแต่เงินในบ้านเท่าเดิมหรือหายไปด้วยซ้ำตอนแม่เป็นวัยรุ่นนะคะโลกเราอะยังไม่ดังขนาดนี้เนาะเราวันที่เราเป็นเด็กเราไม่ต้องเห็นปัญหาทั้งโลกพร้อมกันทุกวัน แต่เด็กรุ่นนี้ค่ะตื่นมาเปิดมือถือปุ๊บเห็นปัญหาโลกแบบทั้งใบนะคะแบบเรียลไทม์ค่ะยังไม่ทันจัดการชีวิตตัวเองใดๆได้เลยก็ต้องแบกความเครียดของโลกไปด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะวัยรุ่นเองก็มีดราม่าเล็กๆของตัวเอง อกหักครั้งแรกค่ะโลกแตก เพื่อนอ่านแชทไม่ตอบ โอ้เราไร้ค่านะ คนไม่กดไลค์โอ้ชีวิตล้มเหลวนะคะแม่ไม่ได้บอกนะคะว่าความรู้สึกพวกนี้ไร้สาระ แค่จะบอกว่าเด็กรุ่นนี้ค่ะ ดันเจอความเครียดใหญ่ของโลกนะคะ ไปทับซ้อนกับดราม่าเล็กๆของช่วงวัยรุ่นด้วยนะคะ สมองค่ะเลยแทบไม่มีที่ให้หายใจนะคะ แล้วเวลาสมองต้องทนทุกข์หลายชั้นแบบนี้ไปเรื่อยๆ วันหนึ่งมันก็เริ่มทนไม่ไหวค่ะ สมองก็จะเริ่มหาทางหนี หนีไปหาความสุขเร็วๆ หนีไปหาความสบายชั่วคราวนะคะ บางคนหนีไปเล่นเกมทั้งคืนไม่ยอมนอน ไม่ใช่เพราะไม่อยากนอนนะคะ แต่เพราะไม่อยากเหลือเวลาให้ตัวเองนั่งฟังเสียงในหัวของตัวเองนะคะ บางคนหนีไปหาเหล้าหายา ไม่ใช่อยากเท่อยากเมานะคะ แต่เพราะอยากลืมตัวเองสักพักนะคะ บางคนหนีไปในความคิดว่าถ้าเราหายไปทุกคนน่าจะสบายกว่าเดิมนะคะ คนข้างนอกค่ะอาจจะเห็นว่าเด็กติดเกม เด็กเกเร เด็กไม่สู้ชีวิต เด็กดราม่าเรียกร้องความสนใจ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขาคือเด็กคนนึงค่ะ ที่กำลังหายใจไม่ออกนะคะ และไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครนะคะ แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างคะในฐานะแม่ เราเปลี่ยนระบบการศึกษาก็ไม่ได้ เปลี่ยนระบบเศรษฐกิจก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่แม่ทำได้นะคะ คือแม่ทำให้บ้านหลังเล็กๆหลังนี้ ไม่กลายเป็นสนามสอบอีกแห่งในชีวิตลูกนะคะ แทนที่จะถามทุกวันว่าการบ้านเสร็จยังสอบได้กี่คะแนน ลองเพิ่มคำถามอีกนิดไหมคะว่าวันนี้เป็นไงบ้าง มีอะไรเล่าให้แม่ฟังบ้างไหมนะคะ หรือแทนที่จะพูดว่าเรื่องแค่นี้เองอย่าคิดมาก ลองเปลี่ยนเป็นเรื่องแบบนี้ถ้าเป็นแม่แม่ก็คงเครียดเหมือนกัน แม่เข้าใจว่ะนะคะ ฝากถึงวัยรุ่นที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะ แม่อยากบอกว่าถ้าวันนี้หนูรู้สึกว่าชีวิตก่อน 20 มันโหด นะคะ รู้สึกแพ้ไปหมดทุกสนามเลยทั้งที่เรียนที่บ้านทั้งเพื่อน มันไม่ได้แปลว่าหนูห่วยนะคะ และถ้าวันไหนที่หนูรู้สึกว่ามันหนักจริงๆ ลองหาผู้ใหญ่สักคนนะคะ ที่หนูสามารถระบายนะคะ ว่าตอนนี้หนูไม่ไหวแล้วนะคะ คำว่าไม่ไหวมันไม่ใช่คำที่น่าอายนะคะ แต่มันเป็นสัญญาณค่ะว่าเรายังมาทันนะคะ เรายังช่วยกันทันค่ะ ก่อนที่สมองของหนูที่ทนทุกข์ไม่ไหว จะพาหนูไปแสวงหาความสุขแบบผิดๆค่ะ